นี่ไงเทอร์โบมาเลยมาเล่าเรื่องหน่อยดิ นี่โอ้โหเอาแล้ว สรุปคุณพูดความจริงหรือคุณโกหกเขาบอกว่าคุณโกหกหลอกลวง
แล้วแต่จะคิดเลยครับ
อันนี้มาแล้วมาแล้วนี่ นั่งก่อนเทอร์โบนั่งก่อนโอ้โห เดี๋ยวในระหว่างนี้ขอดูพระนี่ คนนี้ต้องบอกนะน้องผมอาจจะผมพูดตรงๆนะ ผมเนี่ยไม่รู้จักน้องเขาเลยนะ ผมมารู้จักวันนั้นน่ะที่เขาหยิบพระให้ผมดูอะผมบอกคนนี้แม่งใครวะมาตี10 ล้านกูงงชิบหายเลยแม่งตี10 ล้านแล้วถามลดได้บอกลดไม่ได้แล้วก็ งงๆถือกลับไปผมเฮ้ย นี่แหละคือคนที่เอามาตี10 ล้านผมนะเนี่ยเขาบอกว่าคุณเล่นละคร หมายถึงว่าไอ้แผลนะบอกว่าคุณไม่มีตัวตน สรุปคุณมีตัวตนไหมอ่ะเอาไมค์วางตรงนี้อ่ะวางตรงนี้
ผมว่าตัวจริงก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกพี่ ครับ
<laughs> ไม่แต่เขาอยากรู้ไงว่าคุณเป็นคนอยู่ในขบวนการต้มตุ๋นกับผมหรือเปล่าเขาบอกอย่างนั้น
อ๋อไม่มีหรอกครับ ทุกอย่างที่ผมพูดไปหน้าเฟซเป็นความจริงทั้งหมดครับ
ห้ามพูดคำว่าเดี๋ยวมันบล็อกผม <laughs>
มันเป็นความจริงทั้งหมดครับ
เอาอย่างนี้
เจ้าของเขาจะเอา7.5 ล้านนะครับเน็ตเลยก็คือ
เอาอย่างนี้ผมถามก่อน เหรียญเนี้ยเหรียญปู่ทวดเนี้ยเริ่มแรกมาจากไหนอ่ะแต่คุณเล่านะนี่คุณเป็นคนจังหวัดไหน
เริ่ม ประจวบครับหัวหิน
ประจวบหัวหินนะแล้วพระนี่มาจากไหนอ่ะคุณเล่าหน่อย
พระนี่ก็มาจากหัวหินครับน้องที่เป็นทหารส่งมาตอน9 โมงกว่า ผมก็ นัดทีแรกผมก็จะลงไปเอาเหรียญนั่นแหละแต่ว่า น้องบอกว่าไม่ต้องมาหรอกพี่เดี๋ยวผมขึ้นมาเอง ผมก็เลยมารอที่ห้าง พอผมดูจากรูปแล้วผมก็ ดูชอบมาครับ ไอ้เก๊แท้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วแต่มันแล้วแต่มุมมองพี่ เรื่องแบบนี้
แล้วเจ้าของเนี่ยเอาเทอร์โบกี่บาท
น้องมาถึงก็บอกว่ามีคนต่อ7 ล้านแล้วแต่ว่าพระยังไม่ได้ดูเลย
อ๋ อต่อ 7 ล้านแต่พระไม่ได้ดูโอเค
ผมก็เลยบอกว่ามีที่ไหนมันมีที่ไหนกันพระยังไม่ได้ดูต่อ7 ล้าน ผมก็คุยราคาบอกว่าเอาดีๆเปิดราคาดีๆเผื่อได้ตังค์กลับบ้าน อะไรอย่างนี้เราก็บอกไปแบบนี้ สรุปแล้วก็มากับเพื่อนเขา2 คนอ่ะเขาก็ไม่ลดเลยใช่เขาก็ไม่ลดเลย
อ๋อคือเขามา2 คน ก็คือเอา7.5 ล้าน
จะเอา7.5 ล้านได้ผมขอเปอร์เซ็นต์เขาอ่ะผมถามว่าพระเนี่ยถ้าผมขาย7.5
อ๋อ
ล้านเนี่ย น้องให้เปอร์เซ็นต์พี่กี่บาท เขาไม่ให้ผมสักบาท
อ๋อก็คือแล้วก็เลยมาตีผมเท่าไหร่
ผมก็ต้องตี10 ล้านมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
คือไอ้เรื่องตีอะราคาผมไม่โกรธหรอกผมไม่เคยโกรธใครนะใครจะตีราคาเท่าไหร่มาแล้วแต่มันอยู่ที่เราคิดว่าจะเท่าไหร่อะไรยังไงแต่วันนั้นน่ะบังเอิญว่าผมถามไปว่าลดได้ไหมบอกลดไม่ได้พอลดไม่ได้เสร็จปุ๊บผมก็คืนเลย
ครับ
พอคืนเสร็จปุ๊บเทอร์โบผมยังถามใหญ่
ผมบอกเฮียแล้ววันนั้นว่าเฮียเขา7.5 ล้านเลย
ไม่ได้บอกผม
ผมบอกหน้าร้านเนี่ยผมบอกว่าเฮียผมเขา7.5 ล้านเลยแต่ผมมาทำงานผมตี10 ล้าน
ผมไม่รู้ผมไม่ได้ยินตรงนี้เลย
จริงผมบอกแบบนี้
ผมอาจจะไม่ได้ยิน
แล้วผมก็ขอแก้ข่าวนิดนึงว่าไอ้ราคาที่บอกว่า4
แก้ข่าวไงอ่ะ
ล้านเนี่ย คนที่ไปบอกเฮียเนี่ยไม่มีใครพูดแน่นอน
ไอเช
ผมกล้ารับ ประกันเลย
นบอกเจ้าของตอนแรกตี4 ล้าน
อันนี้ผมขอแย้งนิดนึงเฮีย
สรุปสุดท้ายคือเจ้าของเท่าไหร่
7.5 ล้านครับ
7.5 ล้านแล้วหลังจากวันนั้นหลังจากที่ผมดูแล้วผมไม่ได้ต่อรองราคาเพราะเนื่องจากราคาตี10 ล้านผมเลยไม่สนใจ
ใช่ครับ
ผมคืนเลยถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเจ้าของเขาส่งมาหาผมนะ
ครับ
รู้ใช่ไหมเดี๋ยวจะดูละดูเห็นไหมคนนี้คือเจ้าของไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะ เพราะว่านี่เขาก็ไม่เห็นนะพรุ่งนี้จะเจอเขาเนี่ย เดี๋ยวนะ จะให้ดูว่า คนนี้คือเจ้าของไหม เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้พาเก
ใช่
นะ
เนี่ยน้องคนนี้แหละ
เป็นไงเขาเป็นทหารนะ
ใช่เลยครับ ใช่ครับ
โอเคใช่นะครับอยู่ชะอำด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหมคนนี้อยู่ชะอำนะ
เขาเล่นไพ่หูหิน
เนี่ยแต่นี่เขาเขียนเนี่ย
ครับ
ชื่อเขาเนี่ยแล้วก็ชะอำ
ครับ
นะเนี่ยดูผมถามมาเนี่ยดูผมถามมาใช่ของคุณไหมถ้าใช่ใส่ถ่ายกู้เหรียญบาทมา เนี่ยผมถามเลยว่าถึง8 ล้านไหมที่คุณขายเนี่ย
จริงครับ
ผมถามเลยว่าขายถึง 8ล้านไหมนี่จริงแล้วนี่คือเจ้าของนะ
อันนี้จริงอันนี้จริง จริงครับจริงครับ
สุดท้ายเขาบอกเขาขายไปแล้ว
ใช่ครับก็เอาเหรียญออกไปผมเอาเหรียญออกไปจากเฮียเนี่ยผมก็ไปคืนน้องมาเลย ไปถึงร้านพี่ต้นก็บอกพี่ราคามันสูงไปผมก็ใจเอาคืนไปดีกว่า
เอาแล้วสรุปสุดท้ายเขาบอกว่าคนถือมาเนี่ยแห่ขายบนเซียนพันทิพย์สายใต้หมดทุกคนแล้ว
ไม่มีครับผมเป็นคนเดินถือเพียงคนเดียวน้องคนนี้ไม่ได้เข้าเลยทุกบ้าน ผมกล้าพูดได้เลย
สรุปสุดท้ายนี่ให้ใครดูบ้าง
ผมเป็น มีร้านพี่ชัยฤทธิ์พี่ต้นแล้วก็พี่บอยแค่นั้นเองครับ
เอาเป็นว่านะครับก็คือสุดท้ายคือ ยัง ก็ใช้ว่าเอาเป็นว่านะครับ มือแรกอยากรู้มือแรกว่ะผมอยากรู้ว่ามือแรกแม่งซื้อ100จริงเหรอวะ
จริงครับ พ
100
ระเนี่ยน้องมาเล่าให้ฟังว่า
หมายถึงคนที่เจ้าของห้างสี่ที่ว่าขาย400,000นี่นะ
คือ ใช่เขาซื้อ100จริงๆครับ
คนนี้คือซื้อ100เลย
คนนี้ไม่ได้ซื้อ100คนเนี้ยซื้อราคาทองมาแค่30,000มาเปิดสลิปให้ผมดูเฮีย
อ๋อคือนายทหารคนนี้ไปซื้อในราคา30,000
ใช่ ซื้อราคาทอง
อ๋อไม่ใช่ 40,000คือราคา30,000โอเค
ใช่ครับเพราะว่าเด็กปากน้ำอ่ะเขาซื้อได้100แล้วก็เอาไปยื่นให้คนนี้บอกว่าพี่ผมมาดูพระไม่น่าจะแท้หรอก
อ่า
น้องมันก็เอามาส่งปุ๊บน้องมันก็บอกว่าเฮ้ยพี่ดูเป็นทองคำนะ
อ่า
เดี๋ยวพี่ซื้อราคาทองแล้วกัน
อ่า
ก็ชั่งน้ำหนักซื้อมา30,000
ซื้อมา30,000
ครับ
แต่คนซื้อ30,000ก็มาขาย400,000
ใช่ครับ
ขายให้ใครรู้ไหม
รู้ครับ
แล้วเอ่ยชื่อเลย
ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่เอาครับ
เขารู้กันหมดทั้งประเทศแล้ว
ให้เขา
แล้วเขาก็มาขายผมในราคาเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ผม
รู้ไหม
มาตีพี่บอย10 ล้าน
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาไม่เป็นไรทางไอ้คนที่ซื้อ400,000มาขายผม5 ล้าน เขาบอกผมเนี่ยเล่นละครกับคนขาย
อ๋อ
ไอ้แถบอกไอ้แถบอกไอ้แถบอก
ผม ตอนผมคืนเหรียญน่ะผมโทรไปบอกว่า น้องพระเนี่ยที่เขาไม่มีตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้เก๊นะ
อ่า
ผมพูดไปอย่างนี้
อ่า
พระมันแพงไปเองต้องปรับราคาลงมาคุยกันใหม่
อ่า อ่า
ผมบอกไปแบบนี้ผมบอกไปอย่างนี้
เขาบอกอย่างนี้ แล้วก็เลยไปขาย400,000 เลย
แต่ถ้าเองขายได้7-8 ล้านอย่างที่เองบอกเนี่ย ที่เขาค้ำมาเนี่ย เองไปขายเลยเองไม่ต้องนึกถึงพี่
อืม
ผมบอกแบบนี้แต่ถ้าจะไปขายถูกๆกลับมาหาพี่
กลับมาไหม
ก็ พอออก
<laughs>
ไปจากนี่ปุ๊บเราก็โทรไปแบบนี้ ปุ๊บแล้วก็เขาก็ไปอีกบ้านหนึ่ง แต่ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าแต่ผมรู้ว่าที่ไหน
อ่า อืม
แต่ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่
โอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้
เสร็จปุ๊บพอเขาออกไปปุ๊บเนี่ย เขาก็ไปเช็คอีกบ้านหนึ่งพอตกกลางคืนน่ะ เขาก็ไปขายพี่ออส ที่โตนุก
ขายที่โต๊ะสนุก
ใช่
แต่ไม่เป็นไรสุดท้ายคืออย่างน้อยให้รู้ว่าเหรียญมันมีที่มาที่ไป
ครับ
ไม่ใช่ผม มาบอกว่าเฮ้ยผมซื้อ5 ล้านแล้วไม่มีตัวตนคนเอามาขาย
น้องผมมันบอกอย่างนี้บอกว่าพี่คนที่เหมาพระมา คนแรกอ่ะ คือพี่เจี๊ยบ
ผู้หญิงคนที่
พี่เจี๊ยบเพชรบุรี
ใช่ผู้หญิงไหม
พี่เจี๊ยบไม่ใช่คนชะอำเลยคนเนี้ย
อ่ะ
เขาก็เล่นพระทั่วไปสายชะอำนี่แหละเขาก็ซื้อพระเหมาพระตามบ้านนี่แหละเขาบอกว่า เห็นน้องมาเล่าให้ผมฟังนะบอกว่าก่อนหน้าเนี้ย คนเนี้ยได้เหรียญทองคำมา 6-7 เหรียญแล้วด้วย
อ๋อ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นทองคำ
และ ไม่รู้
ไม่รู้
แต่เหรียญเนี้ยเหมือนว่าไปวางรวมอยู่อีกในกองพระย่อยเขาก็เลยเหมาให้แฟนของเพื่อนเพื่อนผมไป
อ๋อ ใช่ผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ผู้หญิงคนที่
นั่นนะเพื่อนผม
ว่าเบนซ์อัศวินอมรงค์นะ
ใช่
คนนั้นคือเจ้าของคนที่ซื้อเหมามา
ใช่
แล้วไปขายเท่าไหร่
ก็เขาไม่ได้เขาเป็นคนขยันนะพี่บอยไปทุกนัด
พี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย พี่ผู้หญิงนี่เหรอ
ใช่แต่วันนั้นนะจังหวะที่ว่าแฟนเขาไปเตะบอล
หมายถึงแฟนผู้หญิงคนที่ขาย100ไปเตะบอล
ใช่
ก็เลยไม่เห็นเหรียญนี้
ใช่แต่ผู้หญิงคนเนี้ยเขา
โอ้โหโคตรสวยเลยขาย 100
คนขยันนะไปทุกนัดอะเขาก็ไหนๆมาแล้วก็ขายเลย
ขายเลย
เขาขาย100 200 300อะไร
เขาก็ไม่รู้ว่าพระที่มีเป็นเนื้ออะไรไม่ได้สนใจโอเค
ไม่รู้ครับไม่รู้ ไม่รู้ปกติแฟนเขาจะแฟนกับเพื่อนเขาจะเป็นคนกองพระอยู่
อ๋อคือเป็นคนเหมาพระอยู่แล้วแล้วไปนั่งขาย
ใช่ ใช่
ตามตลาดนัดต่างๆ
ถูกต้องครับ
โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีพระแท้เพราะเหมามาไม่ได้ดูอะไรมากมายแล้วไปแข่งบอล
ใช่ครับ
แปลว่าการแข่งบอลเป็นเรื่องไม่ดี
ไม่รู้ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับนี่อันนี้ต้องขอบคุณน้องครับอันนี้เป็นคนที่ให้ข้อมูลแล้วสุดท้ายคืออะไรไหม
ครับเฮีย
อย่างน้อยเขาได้พูดความจริงนะครับผมบอกเลยว่า เทอร์โบถ้าวันนั้นน้องมาบอกพี่นะว่าเจ้าของเอาเท่านี้แล้วให้ผมได้เจอเจ้าของเลยนะให้ผมได้พูดคุยนะน้องได้ค่าตัวน้อยแน่ๆอย่างน้อย500,000 วันนั้นผมพูดเลยนะ
ครับ คุยกันแล้วครับ
ใช่แต่วันนั้นมันไม่ทันแล้วไง ผมไม่รู้อะไรเลยไงถ้าผมรู้ว่าวันนั้นน่ะเจ้าของมาหรือเจ้าของเอา7.5 ล้านผมพูดคุยได้น้องได้ค่าตัวแน่นอน500,000เป็นค่าติดต่อแต่อย่างว่าไม่เป็นไรคราวหน้ามีเพราะเรายังเจอกันอีกเป็น100 ปี
ไม่เป็นไรครับพี่ ผม บอกเลยครับผมไม่เคยหึงเรื่องกำไรครับพระผมไม่ได้ลงทุน
เนี่ย
นะครับผมก็คิดว่าเหมือนมันเป็นการซื้อขายในตลาดที่แบบเราต่อราคาเขาแล้วซื้อไม่ได้เราก็คืนไปแค่นั้นเองครับ
คือ ไม่ได้เสียโอเค ใช่ อย่างน้อยให้รู้ว่าน้องคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนพูดตรงๆคนหนึ่งเพราะผมก็ไม่รู้จักเขามาก่อนเจอวันนั้นแหละแล้วก็หลังจากนั้นมาเจออีกครั้งหนึ่งวันที่ผมเอาเหรียญจริงมาแล้วทางนี้บอกผมเสียดายนะแล้วทางนี้ไปโพสต์ Facebook แล้วมีคนแชร์มาให้ผมดูบอกโหตอนแรกอันนี้พูดตรงๆนะน้องอย่าโกรธพี่นะ
ใช่ครับ
ผมยังคิดเลยว่า เด็กน้องคนนี้แม่งโคตรลีลาเยอะเลย จริงๆว่าโหคนนี้แม่งแข็งชิบหายเลยแม่งลีลาเยอะชิบหายเลยวันนั้นผมคิดอย่างนั้นแต่ผมไม่ได้บอกใคร แต่วันนี้ผมบอกเจ้าตัวเลยเพราะแล้วพอเห็นน้องโพสต์ Facebook โพสต์แอปฟ้า เฮ้ย แปลว่าน้องแม่งไม่รู้เรื่องนี่หว่า ผมถึงเข้าใจว่าคุณเนี่ยเป็นคนใช้ได้ตอนแรกผมยังคิดว่าโหคนนี้แม่งแข็งชิบหายเลยตี10 ล้านแล้วแม่งไม่ลดอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้นะว่าทุนคุณ7 ล้าน 5คุณผมไม่รู้เรื่องเลยถ้าผมรู้ผมเจรจาคุณไปเรียกเจ้าของมาคุยแล้ว
ก่อนที่ไพ่ไม่มาถึงนะรูปมันมาที่ผมแล้วผมขึ้นมาบนห้างเนี่ยผมคุยผมเจอพี่ตุ้ยท่าโพผมพูดเลยพี่ตุ้ยครับ ปุ๊บผมบอกว่าพี่ตุ้ยดูรูปดิผมว่ามีโอกาสนะพี่ผมบอกอย่างเงี้ยผมว่าพระผม
อันนี้พี่ตุ้ยเขาเห็นยัง
ว่าพี่ตุ้ยเห็นคนพี่ตุ้ยเขาเห็นครับพี่ตุ้ยเขาดูต่อจากผมเลยแล้วแต่ผมอะนัดพี่ต้นเป็นเบอร์หนึ่ง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
พอ ดูปุ๊บไอ้เรื่องราคาผมบอกว่าพี่ในใจผมบอกพี่เป็นภาพผมนะผมตี3 ล้าน 5ก็พอแล้ว
อืม
ผมพูดอย่างนี้ผมพูดกับพี่ตุ้ยแค่สองคนอย่างนี้บอกพี่แต่น้องมันยังไม่ตีราคามันนะ
อ๋อตอนนั้นยังไม่ตีราคา
ยังไม่ตีราคาพระยังไม่ถึงเลยแต่ว่าคือในใจเราแค่คิดไว้ประมาณนี้ก็น่าจะนี่
2-3 ล้านแต่วันนั้นก็ไม่คิดว่าจะได้5 ล้านหมายถึงว่าราคาจริงๆมันจะเป็น5 ล้าน
ไม่ผมก็กล่าวว่ามันขายได้อยู่แล้วแต่ว่าผมก็บอกว่าน้องตีราคาแบบนี้ น้องมีความรับผิดชอบหรือเปล่า น้องขายเขา7-8 ล้านเนี่ยน้องรับผิดชอบให้เขาได้ไหม
อืม
ผมถามผมบอกเขาวันนี้ บอกว่าพี่ถ้ามันขายได้เป็น10 ล้านเขาบอกอย่างนี้ ผมก็ทำงานยังไงถามว่าผมถือเหรียญมา7-8 ล้านเนี่ยผมต้องให้น้องมันเดินมาด้วยซึ่งราคามันก็แบบนี้แล้วเฮีย
เข้าใจไม่เป็นไรแต่สุดท้ายอย่างน้อยให้รู้ว่าพี่เนี่ยรู้ว่าน้องเป็นคนดี
ถูกไหมเฮีย ครับ
จริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ผม
ผมก็ไม่ใช่คนดีครับแต่ผมก็ตรงไปตรงมา
ไม่คน ตรงไม่ใช่คนดีคนตรงแล้วกันเอาคนตรงอย่างน้อยให้รู้ว่าเป็นคนตรง
ผม ไอเรื่องแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยผมบอกเลยผมไม่ว่าใครทั้งสิ้นครับก็คือความเข้าใจคนเรามันต่างกันครับ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยให้รู้ว่านี่คือคนที่ถือมาขายผมตีราคา10
ผม
ล้านบาท นะโอเคขอบใจมาก
ขอบคุณมากเฮีย
ครับสวัสดีครับ